สวัสดีครับสวัสดีครับ ไงคิว ใครจะเข้ามาเล่นก็อันนี้นะกดอันแรกนี่นะเนี่ย อันแรกเนี่ย ผมอยู่อันแรกนะอันอื่นไม่เกี่ยวนะ อันอื่นไม่เกี่ยวนะในสามอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เข้าอันแรกนะเนี่ยอันเนี้ย เข้าอันนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็รอเข้าเซิร์ฟเวอร์ รอ player เปลี่ยนปืนแป๊บ โอเคเรียบร้อย ตึบ อ้าวว่าไงซอส เล่นเทคนิคการเล่นคล้ายๆ Free Fire เลย เทคนิคการเล่นคล้ายๆ Free Fire เลย แต่แค่ไม่มีปุ่มย่อยิงแค่นั้นแหละ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ลิงก์ map อะใครจะเข้ามาเล่นก็เล่นได้นะ ว้าว ฮัลโหล XD มาทำลายบ้านเล่นๆในระหว่างรอผู้เล่นดีกว่า เอาอันนี้สะใจดิ ปุ้ง แหลกเลย ปุ้ง แตก ตุ้ม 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 แตก ปืนมีวันรีโหลดนะท่านผู้ชม ตุ้ม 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 อยู่ไหนล่ะ เข้ามาตาย ยิงมั่วๆแม่ง มาดิครับ ตูม สวัสดีครับ คุณ PVP XD ง้อโดนหลังคาบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ใครยิง ใครยิง ใครยิงอะไร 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 ใครยิงอะไรตรงไหน โอ้โอ้โอ้เต็มหน้าเต็มหน้ากูเลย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  เดี๋ยวกันเดี๋ยวกำแพงกำแพงกำแพง กำแพงกำแพงกำแพง กำแพงกั้นก่อนกำแพง โอ้ยมันจ่อผมใหญ่เลยมันจ่อผมใหญ่เลย โอ้ยไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว ปึ๊บไม่ได้การแล้ว ปึ๊บ อย่างนี้คนที่ดูคลิปผมมันก็จับทางผมได้อะดิ นั่นไงนั่นไง โอ้โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนอือหือ วาง ปึ๊บ ทันทันทัน ทันทันโดดลงแล้วโดดลงแล้วโดดลงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า มาแล้วจ้าช่วยผมตายเร็วดิไม่ได้เล่นโหมดทีมนะเออโอ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้กูสร้างได้มัวมากเลย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้ว จ้ามาแล้ว จ้าอุ้ยติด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  ติดติดติด ติด .exe มาแล้ว จ้าอุ้ยตายตาย เกิดใหม่เลยมึง อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน ยิงมั่วแม่งเฮ้ยอันนี้ไงนี่ไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันอยู่นั่น มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เอ้ยเมื่อกี้ damage เน้นๆ อ้าวแมตช์จบแล้ว มันบอกให้เรารออีกหนึ่งผู้เล่น แตกสวย แตกสวย สวยดิ รออะไรอ่ะ ใครยิงกูอีกวะ กูจะตาย กูจะตาย กูตายอีกแล้ว ข่วย พูดคำไหนไม่เป็นก็ควย ก็ควย ก็ควย ควย ควย ก็ควย ควยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บเปลี่ยนปืนแป๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ๊ยระเบิดอัดตัวเองอีก อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นู่นใช่ไหมอยู่นู่นใช่ไหมปุ๊บมันเลยมึงยิงมันเลยมึง ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ ปุ๊บเปี้ยง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนไม่รู้ช่างแม่ง ต่อสะพานขึ้นแล้ว ตึบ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 นั่นไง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 มันอยู่นั่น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  มันอยู่นั่น นั่นแหละสวยสะพานถล่มสวย สวยสวยสวย สวยปุ๊บ ปุ๊บไม่รู้ใครยิงกันไว้ก่อน นั่นไงนั่นไงนั่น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 ปุ่ม ปุ๊บปุ่ม และเคยเล่น Free Fire ป่ะเราเล่นเหมือน Free Fire เลยปุ๊บ กระโดดยิงปุ๊บ โอ้ยผมเล่นยากมันมองไกลไม่ได้นั่นไงนั่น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  นั่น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 ต้องจับทางมาให้ได้ด้วย ยิงเข้าบ้านก่อนยิงสวนเข้าบ้านก่อน ปุ๊บ ยิงข้ามกำแพงปุ๊บ นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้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  โอ้โอ้จะตายจะตายจะตายกูหนีก่อนกูหนีก่อน กูสร้างกำแพงกันก่อนละบาย กูสร้างกำแพงกันก่อนละ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บมึงวิ่งมามึงวิ่งมามึงตาย มึงวิ่งมามึงตาย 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 เฮ้ยโดน damage โดน damage โดนแดมโดนแดม โดนแดมกูขอละโดนแดม โดนแดม โดนแดมแตก สวย หันหน้าเข้าเมืองแล้วมันแหลกๆไงไม่รู้อะ ออกมาสู้กันนอกเมืองไหมอยู่ในเมืองแล้วมันแหลก เนี่ยมาสู้นอกเมืองเนี่ยลื่นดีเอาเวลาจะหมดแล้ว หมดแมตช์สวย เรียบร้อย teleport fail เรียบร้อยสวยแมตช์นี้มันเกมนี้มันเล่นแมตช์ไปเรื่อยๆมันไม่มีวันจบ